สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คลิปนี้นะคะเรายังคงอยู่กับ บีทีเอส
บีที
นะคะ เป็นคลิปเอ่อ comeback special นะคะ
อ่าฮะใช่จะมี Butter มี
จะเป็นยังไงนะ
Spring Day มี
อืม
Permission to Dance
มาดูกันค่ะ ดูท่านั่งดิ
อืมน่ารัก
อืม เจโฮปชุดสีแบบ colorful มาก
แต่ชุดเจโฮปคือบอกว่าโดดเด่น
เหมาะกับเขานะเออ
จริง สีผมทรงนี้แล้วผมทรงนี้ก็ยังตรึงใจฉันอยู่
อืม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไหนกันอ่ะอุ๊ยรถน่ารักจังเลยอ่ะ
เออ
Bus stop
ชอบความแบบ เขาจะคุมโทนสีให้นั่นตลอดเลยเนาะ รถก็สีเหลือง
อืม ใช่
เต็นท์ก็สีเหลือง
โอ้ยสีสดใส ดีดี อ๋อ
โอ้
อ๋อล้อแบบนี้เลยโอ้ยแต่ผมสั้นเราดีดีนะจงกุ๊กแปลกตาเลย อ่าเดี๋ยวเจว่าอ่า
เออ
อ่ะ look at the mirror แล้วเนอะโอ้ mirror ดีมาก
ท่อนเขาเหมาะกับเขามากเลยนะ
เหมือนแบบเวลาคนหล่อส่องกระจกแล้วแบบ
เออ จริงโอ้ยดู
อืม
โอ้ยน้องแขนน้องแขนเออ
อ่าปิ๊กปิ๊กอ่างานมืองานขาอ่าโยกอ่าโยกเข้าไปอ่าพอเอ้ยเมามาในอารมณ์
เออ เอ อ อืม คนนี้กะจิกเอาตาย
เนาะ
มึงเจโฮปผมสีนี้ดีจริงๆอ่ะ
นะ หนุ่มผมขาวก็คือแบบพลังทำลายล้างสูงมากอ่าโยกซ้ายขวาเบาๆเนาะหนุ่มผมชมพูแล้วผมฟ้า
โอ้ เออ กล้าจะ นะ
อ่ะ break it down โอ
โอ้
้
ยสายเดี่ยวครับสายเดี่ยว
ฉากนี้เป็นของเขาเลย
อืม
พ่อหนุ่มผมดำเนาะโอ้ไอคือมันโอ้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 มันมาก
เออ จริง ดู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 
โอ้ลองไปดูเด้อ
เอ้ย
จับตรงนั้นละ
ดูน้องดูน้องวี ดูวี เก๊กได้แป๊บเดียวจริงๆนะวงเนี้ย
โอ้โอ้อ่าหนุ่มผมขาว
ว้า โอ
อ๋อหนุ่มผมด้ำอ๋อจัดไป
อ๋อ
นองานมืออ๋อ
เอ้ยดังโน
อ๋อต้องแบบย่อๆนิดนึงอ่าปิ๊บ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 
อ๋อ
หนุ่มไม้เขียว
เออ
อ๋อ
นะ
มาหนุ่มผมขาวจัดไป
จ้ะ
อ่าโหกางเกงดี
เออ
อ่าเท่ๆไป โหกางเกง
เออ
มันมากกางเกง
ไปหนา กลับไปนั่งกลับไปนั่ง
ประจำตำแหน่ง
โน
บรบระป้า อ่ะเพลงต่อไปมา ดึงอารมณ์กูมาก
จริง
<laughs> ดีดอยู่ดีๆเมื่อกี้อยู่ดีแบบโอ้
Spring Day โอ้เจ้าผมสีนี้คือแบบ
อื ม ดีมาก
โอ้ไม่สีอะไรวะ
เขียวแบบเขียวนี้เขียวเนี่ยเขียวพาสเทลอ่ะ
เขียวอ่อนๆแล้วแบบ glitter เขียวมิ้นท์
เออออกไปนะทางมินมินทางพาสเทล
โอ้ยละมุนมาก
อุ้ย
โอ้
อ๋อเท่ๆไป
อืม
ชอบการร้องสดอย่างนี้จังเลย
จริง
อือหือ
ชอบผมบลอนด์มากของน้อง
อืมดีจัง
ประสานเสียงประสานเสียง
네가 변한 건지
อื
아니면 내가 변한 건지 이 시간 흐르는 시간조차 미워.
ม
우리가 변한 거지 뭐 모두가 그런 거지 뭐.
ทำผมทรงนี้แล้วน่ารักน่ารัก
그래 일단 네가 널 떠났지만
ผมข้างหน้าน่าจะเด้งมาก
잊은 적이 없었지.
อืม
솔직히
ใดมาอย่างดี
เออ
너를 지울게. 그게 널
เนี่ยดูเห็นปะผมน่าจะเด้ง
널 불안해 본다 연기처럼 하얀 연기처럼
อืม
사실 난 아직 널 보내지 못하는데 눈
เย้
떨어져요 또 조금씩 멀어져요. 보고 싶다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 
โอ้ยจิมินตาแป๋วเลยลูก
기다려요
นั่งข้างน้องกุ๊กเหมือนจิมินเป็นมักเน่อะ
<laughs> ตัวเล็กตัวน้อย
เออ โอ้ย เพิ่งสังเกตชุดน้อง ชุดน้องมีความป๋า
เออ มีส้มมีสร้อย
ชอบน้องท่อนนี้มาก
อืม
เนี่ย
어떤 어둠도 어떤 계절도 영원할
น้องกุ๊กนั่งแบบ จุ้มปุ๊ก
이 겨울도 끝이
โอ้ย
보고 싶다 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 조금만 기다리면 며칠 밤만 더 새우면 만나러 갈게 만나러 갈게 데리러 갈게. 추운 겨울 끝을 지나 다시 봄날이 올 때까지 꽃 피울 때까지 그곳에 좀 더 머물러줘 머물러줘.
อืมดึงอารมณ์มากอ่ะ
อุ๊ยชอบบรรยากาศจังเลยอ่ะ
เออ
นั่งอยู่แบบ รอบกองไฟแล้วก็แบบว่าเออแบบ
มาแคมป์อะเนาะ
โยกโยกฟังเพลงเบาๆอย่างเงี้ยมันสบายสบายอืมดี
อืม จริง อุ้ย
โอ้
Permission to dance
พลังภายนะ แรงสูงมาก
When it all seems like it's wrong,
โอ้โห
เสียงมีความแหบเท่มากอ่ะ
To that feeling we're just getting started.
หมุนกลับมาอย่างสวยงาม
อืม ล็อกท่าเป๊ะล็อกขาเป๊ะมาก
โอ
โอ้้
ตายละ อ่าถ้าเต้นเนี้ยสนุกจังเลยท่า
โอ้ ยก็เราไปแกะท่ากัน
ไม่ยากไม่ยากได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ย
โอ้ อื
เนาะ
มอ่า
อ่าอ่ากินจุ๊บจิ๊บกินจุ๊บจิ๊บ
ไม่ได้กิน
กินจิ๊บจิ๊บ
มีฉันจะ
ไม่ทันซิต้าเหรอมึงคือ
น่ารักมากเลยแล้วแบบท่อนอาร์เอ็มมามึง
อ๋อโอ้ยชุดอุ้ยชุดดีชอบจังเลยอ่ะน่ารัก
โอ้
อ่า
อ่า โน
โอ้ยกินจุ๊บจิ๊บมาอีกแล้ว
โอ้
อ๋อปิ๊บอ๋อ
ส่งต่อให้น้องกุ๊กกับน้องวีมา โอ้
โอ้โห
มักเน่ไลน์มักเน่ไลน์
หันเมื่อกี้คือสั่นนั่งแบบ
เออ
ทะลุหน้าไปเลย
อืมย่องอ่ะย่องย่องอืมอ้าย
ทะลุออกเข้ามาในจออืม โอ้ ตัดผมตรงนี้แล้วตาแป๋วเชียว
เออ
น้องกุ๊กตาแป๋วแป๋ว
เออ
โอ้โห
เนาะเนาะเออเออ
ชอบ อ่า rolling
เออ
rolling
อืม We know how to land อ่า
อ่า เป็นทันจิต้าว่ะมึง
อ่าอ่า อืม
น่ารักอ้ายดูยิ้มอยู่น่ารัก
ประประเด็นท่าน่ารักอยู่ที่แรปไลน์ด้วยนะ
เออ
<laughs> No
อ่า
No
อ๋อ
อืม
Well, let me show you, and then we can keep the fire alive.
อืม
Cause it's not over till it's over. Say one more
อ่ามีมีมีวิงหนึ่งทีด้วยนะเมื่อกี้
อ่า
อุ้ยสวย
โอ้ยนี่ไงมาแล้ว ประชากรมากมาย
มึงเขาจัดดีมากเลยอะมุมสูงเมื่อกี้
อุ้ยสวยอ่ะเออถ่ายเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ดีมากเลยอ่ะหันไปแล้วอู้
จริง อื
โอ
ม
้
อะไรนะ
How to land อ่า
เนี่ยมึงดูดิ
กูชอบ
สังเกตไหมภาพเนี้ยเขาสลับแรปไลน์มาอยู่ตรงกลางอะ
แล้วพอเป็นคนเนี้ยน่ารักเป็นพิเศษ <laughs> ไม่รู้ทำไมแต่รู้สึก คือมันดูน่ารักเป็นพิเศษเลย
โอ้ กูชอบอ่ะกูชอบให้แรปไลน์มากินจุ๊บจิ๊บอ่ะ
เออ น่ารักจังเลยอ่ะ
อืม
เป็นหน้าแบบว่าแบบว่าหน้าแบบเทพๆมันก็ แบบคือทำท่าแบบกินจุ๊บจิ๊บเลยน่ารัก
เออ อืม น่ารักอืม โอ้
อ่าน่ารักจังเลย
เนี่ย
อ่าต้องชูเป็นแบบตัววีด้วยนะ victory ก็แบบ
เอ อ
โอ
โอ้
ตาย
ดูโฮป
<laughs> ก็ยังก็ยังคงแบบมาดมั่น
โฮปใช่ไหม
น่ารักเออ
น่ารัก บิดเอวนิดนึงด้วยนะ
เทวีเสรีภาพไง
เออเฮ้ยจบแล้วอ่ะ
สิบสองนาทีทำไมเหมือนสามนาทีแป๊บเดียว
มึงน่ารักจังเลย
<laughs> กูชอบกูชอบว่าสุดท้าย คือเพลงสุดท้ายดีดีชอบจังเลยอ่ะ
เออเพลง Permission to Dance เออพอมาพอมาทำเป็นแบบ
เออ
stage แบบเป็นไลฟ์เงี้ยดีมากเลยอะแต่กูชอบที่เขาแบบเอา rap line แบบสามคนนะมา
กินจุ๊บจิ๊บมากูชอบอ่ะ
มาให้ท่อนกินจุ๊บจิ๊บน่ารัก
เออ น่ารักชอบ
โอ้ ตั้งแต่ปิ๊กแบบตัดผ่าตัดไหล่อะไรเสร็จเรียบร้อยกลับมาคือปิ๊กแบบ
เออ เหมือนแบบ ความสดใสมันกลับคืนมา
เต็มที่แล้ว มันปลดแอกทุกสิ่งทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย
แบบว่าความเจ็บปวดที่เคยได้รับมานานหายไปแล้วไงแบบว่าดีมาก
โอ้ยก็แบบ
แต่เพลงแรกก็คือมันมันแล้วอยู่ดีเพลง
แม่ หัวเราะน้ำตาไหลเลย
มันเพลงสองก็มาแบบ ดึงอารมณ์ลงมานิดนึงแล้วก็เพลงสามก็แบบพุ่งขึ้นไปอีกเออมันเป็นความแบบว่า
พุ่ง
อย่างเงี้ย ชอบอ่ะเออ
เออ
สนุกดี
เหมือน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 นั่งรถไฟเหาะ
เออแบบอารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลง
เออ
ดีอ่ะ
จริงคลิปนี้ดีมากๆโอ้ชอบชอบ
เออ comeback special ก็คือ special จริง
โอ้แสดงเพลงนี้ดี
<laughs> ดีจังเลยอ่ะ ชอบ
<laughs> น่ารักมากเลยเนาะ
แล้วคือเขาเข้าใจเรื่องเพลงเนาะแบบเพลงมันเหมือนกับว่าเนี่ย มันแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยตามจังหวะต่างๆสามเพลง
อืม จริง จริง
ดีเลยชอบ
เยี่ยมมากก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้เราก็ไปกันก่อนละกันนะคะ
สามร้อย